มีปากมีเสียงเหรอมึง
มึงอยากร้องไห้ไปเฮียตอสไอ้สัตว์
จ่อไอ้เฮียร้องไห้เฮียเขาร้องไห้เฮียอะไรมึงไอ้ควายเฮียกระจอกไอ้บัสไอ้บัสฟังฟังมึงถามหัวแก๊งมันหน่อยของไปไหนหมดวะลูกแก๊งมันได้ใช้บ้างเปล่า
โดนกูอยู่นอกวงน่ะ
ตายอยู่
แล้วมันยิงมึงปะ
มันยิงยิงมันไม่เอาเอางี้ไหมพวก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 ที่มาใหม่พี่อ้อมไปลงฝั่งนู้นป่ะฝั่งหลังมันอ่ะคือตอนนี้มัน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 ทับที่เราเลยนะ คือตอนนี้มันยืนอยู่ตรงที่ที่เรารออออกันตลอดอ่ะ
ขอมาขอเยอะๆนะพี่ขอเยอะๆหน่อยนะทำไมบอลมีแค่นี้พี่ตายเพื่อนตายแค่สอง
เลยมาหน่อยเลยมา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  อยู่นอกวง
ยังไม่มามีใครยังไม่มาป่ะบอกบอกหน่อยดิ
อยู่นอกวงก่อนนะเรามาอยู่นอกวงก่อนนะ
สมา
ก็หายก็
ทำไมกันยังพี่
มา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 อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะอยู่นอกวงอะมาเดี๋ยว
เอาจริงๆเราไปลงฝั่งนู้นแล้วลงนอกวงได้ปะมันไม่ได้ทำอะไรเราไม่
ลงดิ
สองศพนะตรงเนี้ย
ตรงไหน
สองศพเยอะป่ะวะ
เออเรารีเพื่อนนะ
เฮ้ยมามามาไฟฟังกูมาฝั่งบ้านมันมาฝั่งบ้านมันมาเล่นฝั่งบ้านมันอีกหนึ่งนาที
เร็วเร็วเร็ว
เรามีพร้อมเรามีพร้อม
ไปเลยผมจะรอชุบเพื่อน
มายังเนี่ยมาช้ากันจังอ่ะ
มันซื้อเรื่องได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้เต็มระบบไป
ถึงว่าเพราะว่ากลัวโดนน้องในแก๊งเซมิน่าไง
เออไม่โดนหรอก
มายังมายัง
เฮ้ยมากันหมดยังใครไม่ถึงใครไม่ถึงกดวอลหน่อย
มาฝั่งที่มันชอบจอดอ่ะ
ใครไม่ถึงกดวอลหน่อยดิ โอ้โหไอ้เหี้ยยี่สิบกว่าโต
ในวอลมีสามสิบคน
ไปไหนหมดวะ
เฮ้ยมึงตอบดิ
เฮ้ยฮัลโหลอีกหนึ่งนาทีเอ้ยเดี๋ยวค่อยใจเย็นอีกหนึ่งนาทีมึงออกวงมาก่อน
น้อยมากเลยเนี่ยฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่ง
ฮัลโหลฝั่งบ้านมันเนี่ย
มันทำอะไรกัน
หมดไหววะหมด
น้อยมากเลยหลบเพื่อนอยู่ไหน
ให้เพื่อนจอดฝั่งซ้ายกันด้วยนะมาดูดิ
ไปจอดฝั่งซ้ายทำไมอ่ะเฮ้ย
ฝั่งฝั่งซ้ายก็ได้นะ
ไม่เราจอดบ้านมันเราจอดบ้านมันมาจอดที่เดียวกันกูบอกว่ามาจอดบ้านมัน
เออมาจอดบ้านมันไอ้เหี้ยเพื่อนเราจอดฝั่งซ้ายเต็มเลย
มึงมึงรีบบอกดิเพื่อนมัน
เร็วเร็วเร็ว
เอ้าไอ้เหี้ยกูอยู่นอกวงเอายิงเข้ามาได้ไงวะ
เอาไงเอาจะลงเปล่า
ข่วยวงยังอยู่นอกวงอยู่เลยมึงเห็นปะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงเลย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 กูแจ้งแม่งไปด้วย
ลอยเหี้ยอะไรสัตว์ลงเลย
มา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 ดันขึ้นไปหน่อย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 
ชุบดิชุบดิปอด
โง่ไอ้ควาย
ล้างล้างล้าง
ไอ้ฮบ
โง่ไอ้ควาย
อืม อืม น้ำอันนี้
มึงอยากร้องไห้ไปแค่ตอนไอ้สัตว์ตอนมึงแกนกำลังแย่
มีปากมีเสียงเหรอมึง
ถามมึงอยากร้องไห้ไปเฮียต่อไอ้สัตว์
แม่งยิงนอกวงไอ้เหี้ยเลื้อนชิบหาย
สวยมากสวยมากสวยมาก
มึงอยากร้องไห้ปะมึงอยากร้องไห้ปะไอ้ควาย
มีมีใส่พี่เรื่อง
ไห้ปะตอนมึงกำลังแย่ควายเดี๋ยวกูทำให้มึงร้องไห้เลย
กูอยากร้องกูอยากร้อง สวยฟ้า
เอ็นเอ็น
ช่วยหมดนะตรงนี้ช่วยหมดนะยิงให้ได้วางหลังวางหลังยิงให้
ชุบอีกเอาเพื่อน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 ก่อนเพื่อนก่อน
ฟ้าเปลี่ยนปืนฟ้า เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ช่วยเร็วดิช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็วตายช่วยทางไฟดิช่วยทางไฟดิช่วยทางไฟดิ
มึงดูเพื่อนก่อนหลังมานะดิเพชรเขามาหลังนะเขามาหลังนะมึงดูหลังด้วยมึงดูหลังด้วย
เออหลัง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 
เพื่อนเลยมึงดูหลังด้วยนะดิเพชรดูหลังด้วยดูหลังด้วยหลังเขามานะเว้ยมึงดู
ยิงไปยิงไปยิงไป
มึงเอาเพื่อนดิมึงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อนดิเพชรหาเพื่อนก่อน
กาดอีกแล้วปิดกระชุบ
ชุบไปดิชุบไปดิชุบดิชุบดิ
ยิงไปยิงไปเปลี่ยนเป็นปืนดิ
เพื่อนดีมองหาเพื่อนดีมองหาเพื่อนดีชุบดิชุบดิ
แบเบอร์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 เล่าล่วงลงไปอีกเล่นไป
โอ้ยตายสอง
ไปมึง
เออเออโดนยิง
เอาดิเอาดิ
เพื่อนกลับมาดิ
เหี้ยอะไรวะ
เล่นดิเอาเอาดิเอาดิกระจอกไอ้เหี้ยร้องไห้เหี้ยเขาร้องไห้เหี้ยอะไรมึงไอ้ควายเหี้ยกระจอกเหมือนเดิม
มาเล่นรวมกันก่อน ตอนนี้ธนาคารตรงนู้นน่ะมาเล่นรวมกันก่อน
กูกดผิดไอ้เหี้ย กดไว้เฮ้ย เหี้ยกดผิด แบบเบอร์เหมือนเดิมไอ้เหี้ย ภาพจำยังชัดเจน โตเกียวอีสัตว์ มึงเอามันดิมึงเอามันดิมึงเอามันดิ
ตาลิบันตาลิบันมาตาลิบัน
อะไรมึงไอ้เหี้ยยาอ่อน อะไรมึง ยาอ่อน เว้ย โอ้ไม่กูขัง
ขยะเมือง STAR TOWN ไอ้เหี้ย
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย อืมอืมผสมใส่พี่ กระจอกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไอ้คุยไอ้เด็กเหี้ยล้มเสียหายไปไหนวะไอ้คุย
เหมือนเดิมไอ้เหี้ยกระจอกเหมือนเดิมเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
ไปไหนไอ้สัตว์
เบเบอร์เหมือนเดิม คุยกูอยากโดนร้อยใบว่ะไอ้ซ่ากูอยากโดนร้อยใบไอ้เหี้ย
ดิเชี่ยโง่กระจอก
อะไรมึงมึงชุบอะไรมึงชุบอะไรมึงไอ้ควายเอาแม่งดิเอา มึงมีเสียงดิมึงมีเสียงดิมึงพูดดิเหี้ยไม่พูดอ่ะไม่พูดอ่ะเสียงมึงสั่นเหรอ
เก่าควายสัตว์หามึงเก่าตรงไหน
โง่ไอ้ควายมึงมาอีกตัวดิมามามาไอ้เหี้ยมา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 เสียงหายดิมึงไอ้เด็กเหี้ย
มึงพูดดิ
ไอ้เด็กเหี้ยมึงเอาดิมึงหนีดิ
ไม่อายไม่อาย
นั่นไม่อายคุยเลยอ่ะ
ไอ้ตีไม่สัตว์ไอ้เหี้ยตีไม่ควายพูดดิมึงพูดดิ
แบเบอร์ไอ้เหี้ย
มึงพูดดิ
แบเบอร์ แบเบอร์ไอ้เหี้ยมานี่ดิ
ไอ้น้ำไม่อาย
ไอ้หนีดิหนีดิหนีดิบัดนี้
ควายมึงควายมึงควาย
เดี๋ยวพี่ฟีดให้น้องๆให้ให้ให้
แบเบอร์ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมไอ้เหี้ยกี่ทีเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เอ้า
ความกลืนไอ้อะไรมึงบ้าอะไรมึงอะมานี่ดิมานี่
ทำอะไรทำอะไรน้องเลิฟ เรื่องไม่ต้องเล่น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 
น่าไม่อายคุยอะไรมึงพูดดิเสียงมึงสั่นไหนเหี้ยเวลามึงพูดเสียงมึงสั่นน่ะ ฮะ น่าไม่อายคุยอะไรเหี้ยกูอยากโดนร้อยใบอะมึงไปสภาไปจัดให้กูหน่อยไป จอกไอ้เหี้ย
ใจมึงเก็บใส่ตัว หายสัตว์ควายหาเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
แพ้อะไรแพ้อะไรแพ้อะไรมึงเอ้ยแพ้อะไรมึงแกล้งบ้ามึงไงมึงยิงมาดิ
ไอ้เหี้ยเด็กกากเลยเหี้ยควายอยากกากเลยเด็กเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
โง่ชิบหายควาย
พูดดิสัตว์มึงไม่พูดเลยเด็กเหี้ยไอ้ควาย ไม่กลัว
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาครับยังไม่จบเลยครับยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
ออกไป ออกไป
เว้ยกระจอกไอ้เหี้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควายไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้ควาย
มึงจะไปเอาใครมาก็ได้นะกูไม่กลัวมึงแม้แต่นิดเดียวไอ้ควาย ควายกูอยากกูอยากหมดความมั่นใจว่ะไอ้เหี้ยของกูอยากหมดว่ะไอ้ควาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เฉยเฉยเฉยเงียบก่อนเฉิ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 น เฮ้ยพอก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่นัดไม่นัดไม่นัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจูดี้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  จูดี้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 
กูถามเลยกูถามเลยหน่อยไอ้เหี้ยเกณฑ์มึงมั่นใจครัวอะไรมึงหา
ใจเย็นใจเย็นบาส
ครัวอีนาคือไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาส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 ฟังฟังมึงถามหัวแก๊งมันหน่อยของไปไหนหมดวะลูกแก๊งมันได้ใช้บ้างเปล่า กูอยากโดนลั่นเลยเฮีย ขยะเปียกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นคนละกันได้เปล่าไอ้ป้า
ข่วยกูยังไม่ได้อยู่ในวงยิงกูนอกวงกูอยู่บนรถไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกให้นะสภาพเมียมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้น้องไอ้เหี้ยขยะ
แบบเบอร์ไอ้เหี้ยกิเกนเหมือนเดิมไม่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 มึงมึงมึงฟังมึงมึงไม่เอ้ยมึงฟังกูนะมึงเล่นไม่เอาศพออกก็รู้มือไอ้ควาย จอกไอ้เหี้ย ควยฟอร์มเป็นคิงไอ้เหี้ยคิงคิงควยควยดิ จริงจริงรวยดิ
ประเทศนี้มีใครชอบแกงบ้างไปหวยเหี้ยแกงขยะไอ้ควายแกงขยะ STAR TOWN
หูชาดิมึงหูชาดิสัตว์หูชาดิมึงไอ้เหี้ย
นี่แหละสนใจด่ามึงแล้วนะไอ้เอ๋อเด็กเหี้ยจุดบกพร่อง STAR TOWN เลยจุดบกพร่อง STAR TOWN ควายเหี้ยจุดบกพร่อง
ปิดหูดิปิดหูดิ เวลาโดนพวกกูลั่นปิดหูดิจอกไอ้เหี้ยไหนทำกูร้องไห้กูอยากร้องไห้ว่ะไอ้เหี้ยจ่ายให้กูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย กูอยากโดนพันใบว่ะไอ้เหี้ยพันแข้งพันขา เยี่ยมปิดหูไปดิ
ถึงได้เพราะว่าเล่นผู้เล่นตัวตัวที่สอง
ไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้ามาสอนมึงว่าอะไรบ้างนะรู้มือป่ะน้องมาสอนมึงว่าอะไรบ้างสอนน้องมึงสอนน้องได้ไงวะไอ้เหี้ยทุเรศ
น้องเรื่องควายสอนน้องสอนสอนน้องดีนะแต่คนเกลียดทั้งประเทศไอ้เหี้ย ควายชิบหายเหี้ยเก็บสมองไม่เลยพี่ตาไม่สอนน้องอย่างเดียวคนเกลียด
แป๊บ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 พี่มึงอ่ะฟังฟังผมนะไอ้เฮียเกณฑ์ลำไม่ได้พวกกูด่าเมียมันมีชู้เฮียแต่แก๊งเด็กในแก๊งมันด่าพวกกูเลยคุยไอ้เฮียเกณฑ์เนี่ยมีชู้
มันก็มีชู้หรือเปล่า
มีมีชู้ไอ้สัตว์ไอ้เฮีย
ซีลินซีลินชู
ไอ้คุยเฮีย
มีชู้เมียไม่รู้เปล่า กูผัวไม่มีชู้
พวกกูด่าไอ้เฮียเด็กเด็กเด็กไอ้เหี้ย
พอดิไอ้สัตว์ เนี่ย ไปไปดีกว่าไปไปไอ้เหี้ยฟอร์มมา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 มันกูสัตว์ชมเหี้ย
มึงมึงมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะกูได้กับมึงทุกเมื่อขอแค่มึงสะกิดอ่ะ
ไปออกไป
พี่พี่ปาบอกพอแล้ว
จิบน้ำด่วน
ไปไปบ้านไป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 หน้าแลนไปหน้าแลนไปหน้าแลนดีกว่าไปหน้าแลนหน้าแลนไอ้เหี้ยขยับเปียก หูมึงชาดิไอ้เหี้ยหูมึงชาดิ
ขอศพให้หมอนะ ขอศพให้หมอนะ
รถใครว่าง
ไอ้ฟ้าน้อง ไอ้ฟ้าบ้าไอ้นั่นแหละไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้เหี้ยอย่างลั่นอ่ะ
กูไปด้วย
ไอ้ฟ้าจอบ
พี่แทงผมไปด้วยพี่ต๊อด
ผมไปด้วยผมไปด้วยพี่ต๊อดผมไปด้วย
เฮ้ยเอาพี่ต๊อด
แทงผมแทงผมพี่แทงผมแทงผมหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้แทงมันไปดิแทงกันไปดิ
พี่ทำ
ได้เดี๋ยวแทงให้บัตรมีข้าวไหม
ไปไปหน้าแลนไปหน้าแลน
บักบัก
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้คันไหนวะ
โอ้แต่แต่มันเห็นที่เธอชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยยิงยิงกูยิงกูออกจากวงไอ้เหี้ยยังไม่ถึงเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ไปเจอ
โดนผมด่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบ้านดีกว่าพี่
เขาไล่ในประเทศ
มันมันโดนปรับมันโดนปรับเท่าไหร่วะมันโดนปรับเท่าไหร่วะ
น่าจะเยอะอยู่นะเพราะเราไปยิงกันนอกวงเยอะมาก
รู้ว่านัวจัดเลยแหละตอนแรกอะ
พี่พี่ตอพี่พี่ตอพี่ตอ
ว่าไงน้อง
ไปไปลงบ้านใหญ่เสร็จยาแล้วยืนรอหน้าแลนต่อไหมพี่
คนมันเอาคนมันเอา
เอาดิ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 
ได้ได้ได้พี่ไปบ้านใหญ่นะเงินเหลือ สิบเอ็ม มาอยากโดนอุ้มกี่รอบดีวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมดอยากกูอยากหมดความมั่นใจว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยตอนนี้แบบอยากหมดความมั่นใจ
ร้องไห้ของหมด
เฮ้ยมึงมึงเฮ้ยมึงมาหน้าแรงก่อนมาหน้าแรงก่อนได้ป่ะมาหน้าแรงกันก่อนมาคุยกันก่อน
และและซ้ำล่ะ
เออมันอยู่นี่แหละหน้าแรงหน้าแรงเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเปลี่ยนกับอีกคนก็ได้
โอเค
ไอพี่แต่คำว่ามีชู้นี่มันไม่โดนใบใช่ไหมสรุปอ่ะ
โดนโดน
เออ
มาลุยกันให้แซ่บ
โอเค
ใจเขาไม่ถูกใจเขาไอ้เหี้ย
เอาง่ายๆนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องชู้ก็
แล้วเพื่อนเราไปไหนกัน
ก็เอามันก็บอกไปดิก็มันก็บอกไปดิก็เห็นเมียเขาไปไปคุยเล่นไงผมก็คิดว่ามีชู้ไงในเมืองอ่ะ
โตเกียวจงเจริญ
เอ้ยชุบดิชุบดิไอ้บอกเพื่อนมาแลนดิบอกเพื่อนมาแลนดิ
มีใครมีข้าวไหมอ่ะ
เว้ยถ้าเป็นฟอร์มมีปากมีเสียงไอ้เหี้ย
ไอดีแล้วครับพี่
ไอ ดี หนึ่งสองหกแปด
มันก็มีปากมีเสียงนี้แหละมันตามหาพญานาคนาคีอะ
ไอดีแล้วนะ
คำแก้ว
หนึ่งสอง
ไอ้มารวมแลนดิมารวมแลนดิมารวมแลนดิ
ไอ้ตอสเพื่อนเราไม่มีของนะเซ็ตของไหม
พี่ตอต้องยากันก่อนไหม
เอามาทำไมมาเล่นก่อนดีเอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิ
มันก็ไม่มีของเหมือนกันเปล่า
เออมาเลยมาเลย
เซตเหมือนกันปะไอ้เหี้ยเราก็ต้องเซตดีเราจะได้ด่าฟรีถ้ามึงอยากด่าฟรีอ่ะหรือมึงอยากโดนมันด่าล่ะเหี้ย
กูอยากลั่นกูอยากลั่น
กลับบ้านก็กลับบ้านครับตอสเพื่อนกลับบ้านให้หมดมาเซตยาแล้วไปยืนหน้าแลนชิวๆมา
ยืนหน้าแลนชิว
ซิลินไม่ต้องบัฟแล้วนะซิลินอ่ะไม่ต้องบัฟแล้ว
ทำไมอ่ะ
ๆพี่บอกเจ็บใจ
สวยสวยสวยพี่ว่าของขึ้น
ตอบแม่บอกตัวให้ลูกสาว
ไอ้ที่เธอชอบอ่ะเราตบมาแล้วนะ
เออเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยไง
นี่รีบมาเซ็ตนะพี่มาเอาแน่แหละผมว่านะมาเอาเรามาเอาแน่แหละพี่
บอกตัวแรงมาก
พี่บอกพี่บอกพี่พี่พี่บอกแต่ว่าซิลินก็ดี
ว่าไง
ดีที่ไม่ตายอ่ะ
ต๊อดอยู่ไหนอ่ะ
ไปยิงมันโรงพยาบาลมา
เฮ้ยมาบ้านเซตบ้านเร็ว
ไปยิงมันหน้าโรงพยาบาลมาเมื่อกี้
ไปไปบ้านยูเซอร์
มาหน้าแลนด์หน่อย
ได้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 ติ่งมันรับไม่ได้
ตะกี้ตะกี้ตะกี้